กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาและสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพ ผมนายประมนต์ สุธีวงศ์ที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการ กิจการองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ ขอเป็นผู้รายงานครับ คณะกรรมาธิการได้พิจารณาว่าแม้ว่าแต่ละองค์กรอิสระจะต้องประเมินพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญของหน่วยงานตนเองอยู่แล้ว ในฐานะผู้ใช้กฎหมายตามพระราชบัญญัติหลักเกณฑ์และการจัดทำร่างกฎหมายและการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมีการกำหนดแนวทางไว้ครบถ้วนแล้ว อย่างไรก็ตามจากการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมาธิการในการประชุมหารือกับหน่วยงานธุรการขององค์กรอิสระในส่วนกลาง และในระดับจังหวัดและภูมิภาค รวมทั้งการจัดสัมมนาของคณะกรรมาธิการช่วงที่ผ่านมา เห็นว่าควรมีการพิจารณาประเด็นดังกล่าวในบริบทของฝ่ายนิติบัญญัติว่ามีความเห็นอย่างไรต่อการปฏิบัติหน้าที่ของแต่ละองค์กรอิสระตามที่กฎหมายบัญญัติซึ่งถือว่าเป็นมุมมองจากบุคคลภายนอกที่ไม่ใช่กฎหมายโดยตรง ขอสไลด์ที่สองครับ ความมุ่งหมายของการศึกษาครั้งนี้เพื่อทำให้แต่ละองค์กรสามารถปฏิบัติงานได้อย่างเป็นอิสระ ประเมินผลการบังคับใช้กฎหมายและการบริหารการจัดการและนำไปสู่การจัดทำข้อเสนอแนะเพื่อประโยชน์ในการแก้ไขพรบของแต่ละองค์กรในอนาคต สไลด์ที่สามครับ ในส่วนของกรอบแนวคิดการศึกษาได้พิจารณาว่าพรบของแต่ละองค์กรและกฎหมายลำดับรองกำหนดหน้าที่และอำนาจครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญหรือไม่รวมทั้งการดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจของแต่ละองค์กรมีการปฏิบัติหน้าที่ครบถ้วนตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้หรือไม่ โดยเฉพาะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจำแนกประเด็นการพิจารณาออกเป็นสองเรื่อง เรื่องแรกคือการบังคับใช้กฎหมายทั้งในประเด็นความสำเร็จของการดำเนินการปัญหาอุปสรรคและข้อขัดข้องต่างๆรวมทั้งผลการจัดทำอนุบัญญัติและการดำเนินการตามข้อสังเกตท้ายรายงานคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบ ในส่วนเรื่องที่สองเป็นเรื่องของการบริหารการจัดการ คณะกรรมาธิการพบว่าการใช้อำนาจหน้าที่ขององค์กรอิสระ มีบางส่วนที่มีการเกี่ยวข้องซึ่งกันและกันซึ่งจะเกิดประโยชน์หากมีการบริหารจัดการที่เหมาะสม โดยจำแนกการศึกษาเป็นสี่ด้านด้วยกันคือด้านบูรณาการ ด้านนโยบายเชิงรุกในการป้องปรามการทุจริตและประพฤติไม่ชอบ ข้อขัดข้องกระบวนการสรรหากรรมการองค์กรอิสระและปัญหางบประมาณ แต่เนื่องจากสองสองประเด็นหลังนี้คณะกรรมาธิการได้เคยจัดทำรายงานพิจารณาศึกษาและรายงานต่อที่ประชุมวุฒิสภาไปแล้ว จึงเพียงแต่ได้นำสาระสำคัญมาประกอบไว้ในการรายงานครั้งนี้ ขอสไลด์ที่สี่ครับ ทั้งนี้ก็ผมขอรายงานผลการศึกษาเรื่องการบังคับใช้กฎหมายในส่วนที่เป็นสาระสำคัญประการแรกคือ ปัญหาและอุปสรรคของการใช้กฎหมาย เกิดจากการบังคับใช้กฎหมายทั้งลักษณะเฉพาะของกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนั้นๆและลักษณะทั่วไปที่เกิดจากการบังคับใช้กฎหมายของทุกองค์กร สามารถจำแนกปัญหาและอุปสรรคที่เกิดจากสาเหตุเกี่ยวกับ หนึ่ง กลไกของกฎหมาย เช่นการกำหนดให้มีผู้ตรวจการเลือกตั้งแทนคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัด ซึ่งเป็นปัญหาโครงสร้าง สอง กระบวนการของกฎหมาย เช่นการกำหนดเลือกไขว้ในการเลือกสวอาจทำให้ผู้เลือกไม่สามารถตัดสินใจเลือกผู้สมัครสมาชิกวุฒิสภาจากกลุ่มกลุ่มอื่นได้ เนื่องจากทราบข้อมูลผู้สมัครจากกลุ่มอื่นไม่เพียงพอ สาม การกำหนดระยะเวลาตามกฎหมายที่ไม่เหมาะสม เช่นระยะเวลาการตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่น้อยเกินไป ส่งผลต่อประสิทธิภาพของการตรวจสอบ และสี่ ขั้นตอนกฎขั้นตอนตามกฎหมายที่ยังไม่เหมาะสม เช่นกรณีผู้กล่าวหาไม่เห็นด้วยกับคำสั่งไม่รับเรื่องไว้พิจารณาของคณะกรรมการปปช และขอให้คณะกรรมการปปชทบทวนคำสั่ง ผู้ปฏิบัติงานในพื้นในผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่เห็นว่าเป็นการเพิ่มภาระทำให้การปฏิบัติงานมีความล่าช้า ซึ่งในรายงานฉบับนี้ได้จำแนกรายละเอียดของปัญหาอุปสรรคของการใช้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญของแต่ละองค์กรอิสระไว้อย่างละเอียดในบทที่สี่ อย่างไรก็ตามปัญหาและอุปสรรคของการใช้พรปสสและพรปสวเป็นการศึกษาจากการเลือกตั้งสสในปีหกสองและเลือกสวในปีหกหนึ่ง ซึ่งหลายประเด็นมีสภาพปัญหาที่เปลี่ยนแปลงไปจากที่กำหนดไว้ในรายงานฉบับนี้ ขอสไลด์ที่หกครับ ในส่วนของข้อขัดข้องของการใช้กฎหมาย จากการศึกษาการบังคับใช้กฎหมายขององค์กรอิสระทั้งห้าองค์กรพบว่ามีบางกรณีที่องค์กรอิสระยังไม่ได้ดำเนินการตามที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญกำหนด ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นข้อขัดข้องที่เกี่ยวกับ หนึ่ง ความไม่ครอบคลุมและเหมาะสมของกฎหมาย เช่นพรบของกสม.มิได้บัญญัติให้กสม.มีอำนาจไกล่เกลี่ยข้อพิพาทซึ่งขัดกับหลักการปารีสและหน้าที่ของสถาบันสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สอง การรับรู้ของประชาชน เช่นประชาชนไม่ทราบว่ามีบทบัญญัติการให้รางวัลแก่ผู้ชี้เบาะแส การการกระทำมันไม่สุจริตหรือเที่ยงธรรมในการเลือกตั้ง และสี่ ความเห็นต่างของหน่วยงาน เช่นกรณีสำนักงานงบประมาณและสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้ง มีความเห็นต่างกรณีประเด็นกองทุนเพื่อการพัฒนาการเมือง ด้านการตราอนุบัญญัติขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ พบว่าส่วนใหญ่มีการออกอนุบัญญัติเกือบครบถ้วน ในส่วนที่ไม่สามารถจะทำอนุบัญญัติได้เป็นผลมาจากการปฏิบัติ อย่างไรก็ตามอนุบัญญัติที่องค์กรอิสระจะทำเพียงพอในการปฏิบัติงานให้ตรงความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญ สไลด์ที่เจ็ดครับ ในส่วนของผลของการศึกษาเรื่องการบริหารการจัดการองค์กรอิสระ จากการศึกษาการบังคับใช้กฎหมายขององค์กรอิสระ คณะกรรมาธิการพบว่าการใช้อำนาจในหน้าที่ขององค์กรอิสระมีบางส่วน ที่มีการเกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน ซึ่งจะเกิดเกิดประโยชน์หากมีการบริหารการจัดการที่เหมาะสม ในที่นี้ผมขอสรุปสาระสำคัญของภาพรวม เฉพาะในประเด็นเรื่องของการบูรณาการ และนโยบายเชิงรุก ด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริต เนื่องจากในประเด็นของเรื่องข้อขัดข้องของการสรรหากรรมการขององค์กรอิสระ และปัญหาเรื่องขัดข้องงบประมาณ คณะกรรมาธิการได้เสนอรายงานการศึกษาต่อวุฒิสภาแล้ว นอกจากนี้ยังมีรายงานผลการศึกษาที่มีความเกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนการทำงานขององค์กรอิสระ นอกเหนือจากที่มีการระบุไว้ในรายงานฉบับนี้ ซึ่งคณะกรรมาธิการได้เคยเคยศึกษา อาทิเรื่องทำอย่างไรให้การประเมิน ไอ ที เอ น่าเชื่อถือ เป็นที่ยอมรับของเจ้าหน้าที่รัฐและประชาชน เรื่องการเก็บค่าธรรมเนียมการตรวจสอบรายงานการเงินของหน่วยรับตรวจ โดยสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ซึ่งที่ประชุมวุฒิสภาได้เห็นชอบกับผลการศึกษา และส่งข้อสังเกตไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยผลของการศึกษารายงานที่น่าสนใจของคณะกรรมาธิการ ท่านสมาชิกสามารถสแกน คิว อาร์ Code ใน ได้ในปกรองของรายงานฉบับนี้ครับ สไลด์ที่แปดครับ ในส่วนของการบูรณาการ ได้พิจารณาบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา สองสองหนึ่ง และพรบของแต่ละองค์กรอิสระมาตรา หก และการพิจารณาประเด็นที่แต่ละองค์กรอิสระได้มีการบูรณาการร่วมกัน ทั้งด้านการร้องเรียน ด้านวิชาการ ด้านการเชื่อมโยงเชื่อมโยงข้อมูลฐานข้อมูล และการต่อต้านการทุจริต ซึ่งคณะกรรมาธิการได้มีกรอบข้อเสนอแนะ เพื่อขับเคลื่อนการบูรณาการขององค์กรอิสระตามตามสไลด์ดังนี้ สไลด์ที่เก้าครับ จากสไลด์ซึ่งปรากฏในรายงานหน้า สองร้อยเก้า เนื่องจากแต่ละองค์กรอิสระมีอำนาจหน้าที่แตกต่างกัน เมื่อการบูรณาการขาดกลไกการติดตาม และการทบทวนความเหมาะสมของการขับเคลื่อนการบูรณาการ จึงขาดความต่อเนื่องในการร่วมมือ แต่โดยที่แต่ละองค์กรมีเป้าหมายร่วมกัน คือการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ดังนั้นจึงควรมีการจัดทำยุทธศาสตร์ร่วมกันสามด้าน คือด้านการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ด้านการพัฒนาระบบป้องกันทุจริตและประพฤติมิชอบ และด้านการพัฒนาคน ทั้งนี้การบูรณาการจะเกิดประสิทธิผล เมื่อองค์อำนาจของทั้งห้าองค์กรอิสระ ได้กำหนดเจตนาร่วมร่วมกัน โดยมีการแต่งตั้งคณะทำงานร่วมของห้าองค์กรอิสระ ซึ่งควรแบ่งออกเป็นสองระดับ คือระดับผู้บริหารและระดับผู้ปฏิบัติการ นอกจากนั้นผู้บริหารองค์กรอิสระเลือกประเด็นการบูรณาการ และขอความเห็นชอบจากองค์อำนาจ ให้คณะผู้ปฏิบัติงานนำไปปฏิบัติและติดตามตามตัวชี้วัด นอกจากนี้ขอเรียนว่าคณะกรรมาธิการได้ศึกษาเรื่องแนวทางการปฏิบัติงานบูรณาการขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญอย่างละเอียด ซึ่งดำเนินการเสร็จแล้วอยู่ระหว่างการรอบรรจุระเบียบวาระเพื่อที่จะประชุมวุฒิสภาในโอกาสต่อไปครับ ขอสไลด์ที่สิบครับในส่วนของนโยบายเชิงรุกคณะกรรมาธิการได้พิจารณาแนวทางของแต่ละองค์กรอิสระ ในการวางนโยบายให้เกิดความเร็วถูกต้องเป็นธรรม โดยมีการดำเนินการล่วงหน้าก่อนมีการทุจริตประพฤติมิชอบและก่อนมีการร้องเรียน ทำให้เจ้าหน้าที่ไม่กล้ากระทำผิด ซึ่งแต่ละองค์กรสามารถดำเนินการภายใต้กรอบพรบของแต่ละองค์กร สไลด์ที่สิบเอ็ดครับ ทั้งนี้การขับเคลื่อนการทำงานเชิงรุกจำเป็นต้องมีหนึ่งทรัพยากร สองการปรับปรุงระบบการทำงานเพื่อสามารถบูรณาการทำงานร่วมกันกับองค์กรอื่นได้มากขึ้น สามการสร้างความรู้เข้าใจกับประชาชน สี่การพัฒนากลไกขององค์กรโดยเฉพาะการปรับปรุงกฎระเบียบให้มีผลลัพธ์ต่อตัวชี้วัดและเป้าประสงค์ และมีการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของภาพรวมของผลการศึกษาเรื่องการบังคับใช้กฎหมายและการบริหารการจัดการ คณะกรรมาธิการได้จัดทำเป็น Fishbone Diagram ปรากฏในรายงานหน้า สองร้อยหกสิบเก้า ครับขอ สไลด์ที่สิบสองครับข้อสังเกตและข้อเสนอแนะ จากผลการศึกษาคณะกรรมาธิการมีข้อสังเกตและข้อเสนอแนะต่อคณะรัฐมนตรีและองค์กรอิสระทั้งห้าองค์กร คือคณะกรรมการการเลือกตั้ง ผู้ตรวจการแผ่นดิน คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินและคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติดังนี้ หนึ่ง การบังคับใช้กฎหมาย ต้องคำนึงถึงการปฏิบัติงานตามที่กฎหมายกำหนดอย่างถูกต้องเที่ยงธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ โดยต้องกำหนดให้มีการประเมินขั้นพื้นฐานและการประเมินประสิทธิภาพที่ส่งผลต่อการกระทบถึงประชาชน รวมทั้งต้องมีการกำหนดตัวชี้วัดและการวัดค่าเป้าหมายเพื่อสามารถประเมินผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินการได้อย่างเป็นรูปธรรม สอง ปัญหาอุปสรรคและข้อขัดข้องของการบังคับใช้กฎหมายขององค์กรอิสระที่เกิดจากการข้อพิจารณาที่แตกต่างกัน ระหว่างผู้ปฏิบัติในพื้นที่และส่วนกลาง จะต้องมีการวางแผนวางแนวทางการปฏิบัติและการทำความเข้าใจกับผู้ปฏิบัติเพื่อให้เกิดความชัดเจน รวมทั้งเพิ่มกลไกของการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรขององค์กรให้มีความเข้าใจเจตนารมณ์ของบทบัญญัตินั้นด้วย สาม ข้อขัดข้องของกฎหมายที่เกิดจากความเห็นต่างของหน่วยงาน จะส่งผลต่อภาพลักษณ์ของการปฏิบัติหน้าที่ขององค์กรอิสระ ดังนั้นจึงควรเร่งแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยโดยควรมีการประชุมร่วมกันเพื่อเป็นเวทีให้หน่วยงานที่มีความเห็นต่างสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อให้ได้ข้อยุติในประเด็นนั้นๆ สี่ สำนักงานขององค์กรอิสระควรเน้นเรื่องกลยุทธ์การสร้างความรอบรู้ให้กับประชาชน เพื่อให้รู้เท่าทันและตระหนักถึงสิทธิของตนตนเองซึ่งจะช่วยทำให้เกิดการเฝ้าระวังและแจ้งเบาะแสให้แก่องค์กรที่ทำหน้าที่ตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอย่างมีประสิทธิภาพ และห้าข้อสุดท้ายครับ ด้านการบริหารองค์กรอิสระ ควรให้ความสำคัญเรื่องของการบูรณาการร่วมกัน ทั้งในระดับนโยบายและระดับปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง โดยคณะกรรมการของแต่ละองค์กรอิสระต้องมีบทบาทสำคัญในการกำหนดประเด็นและแนวทางบูรณาการร่วมกัน เพื่อให้การบูรณาการร่วมกันเกิด ขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม ขอบคุณมากครับท่านประธาน